คือคนตัวเล็กทั้งหลายที่ลำบากเพราะคนเหล่านี้คือคนที่มีหนี้มากที่สุดเนี่ยนะครับเงินเนี่ยมันล้นประเทศวันนี้แต่มันแช่แข็งอยู่มันไม่ได้ลงไปข้างล่างเพราะไม่มีกระบวนการจะเอาลงไปผมหมายความว่าเงินฝากในธนาคารวันนี้นะครับมีเกือบ17ล้านล้านเงินทุนสำรองระหว่างประเทศมีประมาณ9ล้านล้านถ้าเรามากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นให้คนไปทำมาหากินถ้ากระตุ้นในการให้เขาไปใช้จ่ายอย่างเดียวแล้วก็เลิกไป มันก็จบอยู่แค่นั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเน้นลดค่าใช้จ่ายให้คนซึ่งส่วนหนึ่งถูกแต่ถ้าถูกลงบนพื้นฐานเอาภาษีมาโปะเนี่ย มันก็ไปกินคนจนต่อไปอีกเราเลยไม่เอาเราเอางี้ดีกว่าวันนี้คนตัวเล็กๆทั้งหลายเนี่ยที่มีรายได้เดือนหนึ่งไม่ถึง 3,000 บาทนี้แล้วกันนะที่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคือ3,400,000 คนเราก็มาให้เป็นเครดิตประชาชนซะเอาไป10,000 บาทไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ไม่ให้ฟรีให้โดยที่ว่าต้องใช้คืนทั้งเงินต้นและดอก แต่ดอกเราคิดแค่1% ต่อเดือนหรือ12%ต่อปีขณะนี้คนตัวเล็กทั้งหลายเนี่ย เขาหาเงินฉุกเฉินเขาเนี่ยก็คือไปกู้นอกระบบ20%ต่อเดือน
ใช่
240 ต่อปีขณะที่เศรษฐีเนี่ยหุ้นกู้เนี่ยนะครับ3% ต่อปีนะฮะชาวบ้าน240 ต่อปีถามว่าแล้วคนตัวเล็กเขาอยู่ยังไงเขาตายหมดแล้วเราต้องเอาคนเหล่านี้ขึ้นมาเอาเครดิตนี้ไปแต่คุณต้องรักษาเครดิตให้ได้สมมติ5ล้านคนเบี้ยวหนี้เราจะขาดทุนประมาณ 5-6% ก็ยังบริหารจัดการได้เราเชื่อประชาชนเนี่ยพอเขามีเครดิตเนี่ยต้องสันนิษฐานว่าคนเนี่ยไม่มีใครอยากไร้ค่าเขาก็อยากมีตัวตนเขานี่เงิน200,000 ล้านก็จะหมุนแล้วนะภายในปีที่3เนี่ยอาจจะพอมีกำไรนิดหน่อยปีที่4ที่5ก็มันผลต่างเนี่ยมันประมาณ 6% ซึ่งจะทำให้มันเกิดสภาพคล่อง